ดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน สาวผมตั้ง <laughs> เพนเน่เอ้ยลูก เพนเน่ เบิ่งเพิ่นเล่นกระเป๋า เพนเน่เอ้ย ทักทายทุกคนแหน่ เพนเน่เอ้ย บ่สนใจแล้วค่ะทุกคน โอ้ย สาวผมแดง ผมตั้ง ผมฟู <laughs> ติ้งนิ่งลูก ติด ตีดีดีติดตึง เพนเน่ บ่สนใจค่ะทุกคน เพิ่นกำลังเล่นกระเป๋า มาอัปเดตคือเก่านะคะทุกคน อัปเดตน้องเพนเน่นะคะทุกคน ชีวิตน้องเพนเน่ มื้อนี้นะคะ ตอนเช้าเพิ่นก็ไปเลี้ยงย่าแก้วนะคะทุกคน เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ แม่บ้านแม่เมือง แม่นบ่คะ เป็นแบบที่ชาวบ้านเพิ่นนับถือนะคะทุกคน กราบไหว้นะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือแล้วก็กราบไหว้ขอพรนะคะ ผู้ใดขอพรได้เพิ่นก็มาแก้ เหมือนแก้บนแก้หยังไปจั่งซั้นนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นประเพณีนะคะ ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ช่วงประมาณต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ วันพุธนะคะ เพิ่นสิเลี้ยง เพิ่นสิเป็นเลี้ยงย่าแก้วนะคะ ก็คือมื้อนี้นะคะ แล้วก็มื้ออื่นเป็นมื้อจุดบั้งไฟค่ะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อแห่ ยามมื้อเช้าเพิ่นสิเลี้ยงย่าแก้ว แล้วก็ยามกลางเว็นนะคะ ช่วงบ่ายเพิ่นก็สิแห่บั้งไฟนะคะทุกคน นี่พุ่นนะ น้องเพนนี่ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 นะคะ ที่มาอยู่บ้านแล้วก็ทันบุญบั้งไฟกับกิจกรรมประเพณีเลี้ยงย่าแก้วนะคะทุกคน ปีแรกการมาฮอด เพนเน่ยังอยู่ในท้องอยู่เนาะค่ะเนาะ ท้องแก่แล้วนะคะทุกคน ใกล้สิคลอดแล้วล่ะ มาทันพอดีนะคะ ก็ได้มาเบิ่งเพิ่นแห่บั้งไฟช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็สิมีการฟ้อนรำนะคะ มีขบวน ก็เป็นนี่แหละค่ะทุกคน แบบเป็นกิจกรรมของหมู่บ้าน แล้วก็เป็นประเพณีนะคะเนาะ น่ะ สาวน้อยเพนเน่ก็ได้ไปเลี้ยงย่าแก้วกับเขาด้วย บ่ได้สนหยังค่ะทุกคน ตอนพอเพิ่นใหญ่แล้วนะคะทุกคน ใหญ่แล้วเพิ่นก็สิบ่ค่อยเบิ่งกล้อง บ่ได้สนใจเฮาเด้อค่ะ เพิ่นสิสนใจสิ่งของใหม่ๆ สิ่งของเล่น สิเล่นทิชชู่เลยเด้อบัดนี้ทุกคน สาวผมตั้ง ดื้อของเล่นกระจัดกระจายเนาะค่ะ ตามประสาเด็กน้อยนะ นั่นนะ หนูจะเล่นอะไรลูก ไม่เอา ไม่เอา อันนี้ที่ตียุง อันนี้รองเท้าหนู อันนี้ นี่ค่ะ เอ้ย สาวผมตั้ง ผมสีแดงอย่างดี โอเคเนาะค่ะทุกคน เพิ่นบ่ค่อยเบิ่งโทรศัพท์เลยมื้อนี้ นั่น บ่ค่อยเบิ่งโทรศัพท์ บ่ค่อยมาหันหน้าหาแม่เลย หันหน้าหาท่านผู้ชมเด้อลูก โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่เนาะค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย